ยางกันฝุ่นโช้คนั้นสำคัญชะไหนนะครับ วันนี้เราก็พามาดูนะครับสำหรับยางกันฝุ่นโช้คอัพนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนนะครับ เห็นรอยฉีกขาดเล็กๆน้อยๆบางคนก็อาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาฝากเตือนเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดมันมีรอยฉีกขาดนะครับ แบบอย่างนี้เนาะผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ สมมุติว่ามีรอยฉีกขาดอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเปลี่ยนเปลี่ยนซะนะเพราะว่ายังไงเพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นยางกันฝุ่นโช้คคือมันสวมลงไปข้างในโช้คปุ๊บนะครับโช้คมันก็จะมีแกนเนาะเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับโช้คมันก็จะมีแกนมาปุ๊บเวลามันขาดเนี่ยบางทีอาจจะมีเม็ดหิน เม็ดดินหรือเม็ดทรายอะไรเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บนะครับพอเวลาไปเจอกับแกนโช้คเนี่ยบางทีมันอาจจะอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้เวลาโช้คเนี่ยเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ มันก็อาจจะเกิดการเสียดสีตรงแกนโช้คทำให้โช้คของเรานั้นเป็นรอยได้นะครับ ก็เอามาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดมีรอยฉีกขาดเนี่ยก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปปล่อยขาดปุ๊บถ้าเกิดโช้ค แตกเนี่ยมันก็อาจจะเสียมากกว่ายางกันฝุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครที่ดูว่าเอ้ยมีรอยขาดฉีกก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็มาฝากเตือนเพื่อนๆเฉยๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิป การเลือกดูอะไหล่และการบอกวิธีการดูอะไหล่แบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ